สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินสำหรับสายฟรีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าแอปนี้นะครับเราสามารถลุ้นรับเงินฟรีจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับหรือหุ้นฟรี สี่ร้อย บาทแบบง่ายๆเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าแอปตัวนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับหนึ่งถึงสาม วันนะครับเราถึงจะได้รับเงินนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมจะสอนเพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างสำหรับแอปนี้มีการยืนยันตัวตนนะครับแต่ผมการันตีได้เลยนะครับว่าเจ้าแอปนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นแอปที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถกดลิงก์สมัครได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือใครทำไม่เป็นสามารถทักไลน์เข้ามาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับผมโอเคก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะเพื่อนๆนะ พอเพื่อนนะครับทำการกดคลิกลิงก์เข้ามาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะฮะนี่ฮะเพื่อนๆก็ทำการกดที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าถ้าเราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้เงิน สี่ร้อย บาทไปฟรีๆเลยนะครับนี่ฮะเรากดที่ด้านล่างได้เลยนะครับคลิปนี้ผมจะสอนเพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะครับผมสำหรับวิธีการรับเงินนะเพื่อนๆอ่าถ้าใครอยากได้เงินนะครับทำตามผมได้เลยนะครับก็เขียนรับไปเลยนะครับกด รับของรางวัลตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับอ่าแล้วเราก็ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราจำนวนสิบหลักนะฮะอ่าใส่ไปเลยนะครับผมพอใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จก็ทำการกดติ๊กที่ช่องนี้เลยนะครับอ่าเพื่อนๆเดี๋ยวผมกรอกข้อมูลในส่วนตัวนี้สักครู่นะครับพอเราใส่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีแคปชั่นนะครับให้เราแก้นะเพื่อนๆอ่าเราก็ทำการเรียงสีนะครับคือแต่แต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆมันก็จะป้องกันบอทนะครับนี่ฮะพอเราแก้เสร็จมันก็จะมี โอ ที พี ส่งให้เราเพื่อนๆก็ทำการกรอกรหัส โอ ที พี ลงไปได้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นรหัสนี้เลยนะครับ เนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ กรอกรหัสผ่านนะครับผมแปดหลักขึ้นไปพอกรอกเสร็จก็ทำการกดถัดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอกรอกรหัสผ่านสักครู่นะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเราทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตอนนี้นะครับเพื่อรับเงินสุดพิเศษนะครับผมอ่าก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะเพื่อนๆนะนะฮะกดติดตั้งไปเลยนะครับผม อ่าคือแอปนี้ปลอดภัยนะครับผมแอปนี้เป็นแอปอ่ากระดานเทรดของกลตนะครับผ่านกลตถูกกฎหมายนะเพื่อนๆนะอ่าเราไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับกระดานเทรด Bitkub นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมแจกเงินมาใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับเขากำลังเปิดตลาดนั้นเพื่อนอ่าเราทำการกดติดตั้งเลยนะครับผม โอเคครับหลังจากเราทำการติดตั้งนะครับเราก็ทำการกดเปิดไปได้เลยนะครับเพื่อเข้าสู่แอปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนอย่างละเอียดเลยนะครับหลังจากเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการกดเข้าระบบไปได้เลยนะครับผม อ่าแอปนี้เป็นแอปปลอดภัยของอ่าผ่านกลตเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าทำการใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการลงทะเบียนในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าระบบในส่วนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับเพื่อนๆมันก็จะมีแคปชั่นให้เราแก้นะครับเนี่ยเราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับพอเราแก้เสร็จมันก็จะมีให้ให้เราใส่นะครับนี่ครับเพื่อนๆก็ ใส่ไปเลยนะครับให้ตรงนะครับแล้วก็จะผ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสเข้าระบบนะครับ ในส่วนผมเดี๋ยวผมขอกรอกก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆพอมันเข้ามานะครับ มันก็จะให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ ส่วนสำหรับใครยังไม่อยากยืนยันตัวตน เราสามารถกดมาดูที่หน้าต่างของแอปเขาได้เลยนะครับ กดกากบาทปิดนะครับ แล้วก็ทำการ ออกหรือข้ามเลยก็ได้นะครับ ผมนี่ฮะนี่ฮะ ข้ามนะครับ นี่เรากด ฟึบนี่ฮะเรากดข้ามนะฮะหน้าต่างแรกก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ เราถึงจะได้รับเงินนะเพื่อนๆนะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าทำไงเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการยืนยันตัวตนเลยนะครับ เพื่อทำการรับเงินนะเพื่อนๆอ่าเราก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าเปิดบัญชี เราต้องทำการเปิดการใช้งานนะครับ ก็เหมือนกับบัญชีธนาคารนะเพื่อนๆนี่ฮะเขาก็จะบอกไว้อยู่นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลุ้นรับหุ้นฟรี สี่ร้อย บาทนะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วันเลยนะเพื่อนๆอ่าเราก็กดเปิดลงทะเบียนนะครับเขาก็จะให้เราทำการ ระบุหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นแอปปลอดภัยนะเพื่อนๆนะอ่าปลอดภัยเพราะว่าเจ้าแอปตัวนี้ผ่านระบบกลตนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกับแอปธนาคารทั่วไปแอปนี้นะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขอกรอกข้อมูลในส่วนตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผมโอเคผมขอกรอกก่อนนะครับโอเค ส่วนเมื่อกี้ผมก็กรอกไปแล้วนะครับนี่ฮะเขาก็จะให้เราเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับ จนกว่ายอมรับเดี๋ยวผมจะกดยอมรับไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทีละขั้นตอนนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับ ใครที่ใช้ธนาคารกสิกรไทยนะเพื่อน สามารถอ่ายืนยันผ่านธนาคารกสิกรไทยได้เลยง่าย ๆเลยนะครับ ผมเนี่ยฮะเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้ธนาคารอะไรก็กดได้เลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยยืนยันผ่านธนาคารนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เราต้องทำการยืนยันนะครับ เราถึงจะได้รับเงินนะเพื่อนๆนะก็คือผมรับประกันได้เลยนะครับ ว่าแอปนี้ปลอดภัยนะเพื่อนอ่าถ้าใครใช้ธนาคารอะไรก็กดยืนยันธนาคารนั้นไปเลยนะครับ ผมโอเคผมขอยืนยันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอ่าพอเราทำการยืนยันนะครับ ธนาคารมันก็จะเด้งให้เราไปที่แอปธนาคารนะครับ เราก็ทำการกดยืนยันที่แอปได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมขอยืนยันแอปธนาคารก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้ผมก็ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆผมก็ทำการยืนยันด้วยแอปธนาคารกรุงอ่ากสิกรไทยนะเพื่อนๆนะอ่าไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าแอปนี้ปลอดภัยนะเพื่อนๆผมการันตีได้เลยนะครับ ใครทำก็จะได้รับเงินนะครับผมอ่าเราก็ทำการกดในส่วนของขั้นตอนต่อไปเลยนะครับนี่ฮะเราก็กดดูไปได้เลยนะครับ ผมทีนี้เราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับขั้นตอนนะครับทุกอย่างเป็นขั้นตอนข้อมูลจริงทั้งหมดนะเพื่อนนะอ่าเราไม่ต้องกลัวนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ คือ อ่าในส่วนขั้นตอนที่หนึ่งนะครับจะเป็นการยืนยันนะครับ ขั้นตอนที่สองเป็นการยืนยันบัญชีอ่ายืนยันหน้าสแกนหน้าผ่านธนาคารขั้นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นกรอกใส่ชื่ออยู่อ่าที่อยู่แล้วก็อีเมลต่างๆนะครับเขาจะบอกว่าแบบประเมินสอบถามนะครับอ่าเขาจะบอกว่าตัวเลือกคุณยอมรับความเสี่ยงได้อะไรนะครับ เราก็เลือกเสี่ยงมากก็ได้นะครับนะเราก็กดไปเลยนะครับ อ่าเขาจะบอกว่าอายุท่านอายุประมาณเท่าไหร่น้อยกว่าสามสิบห้านะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยเขาก็ติ๊กไว้ให้แล้วนะครับ นี่ นี่ฮะเราก็กด อ่าก็จะมีอยู่ประมาณไม่กี่ข้อนะครับจะบอกว่าหากคุณลงทุนผลลัพธ์นะครับ เราจะยอมรับได้ไหม นะครับ เราก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์ได้หมดเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ วัตถุประสงค์ สำหรับการลงทุนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ การลงทุนนะครับ สาเหตุที่เขาถาม เพราะว่าเขาต้องการยอมรับความเสี่ยงได้ เพราะว่าอ่าเจ้าตัวแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มอ่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ เป็นกระดานเทรดนะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมแจกเงินนะครับอ่าเขาจะบอกว่าเราใช่พลเมืองอเมริกันไหมนะครับ เราไม่ใช่นะครับ เราก็ไม่ใช่เลยแล้วกดต่อไป นะเพื่อน อ่า สถานีอ่าสถาท้องถิ่นนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าที่ไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นใบสมัครนะครับ เราไม่ต้องอ่านหรอกแล้วเราก็กด confirm ไปได้เลยนะครับ กด confirm ที่ด้านล่างฟึบ อ่า นะฮะแล้วก็ confirm ไปได้เลยนะครับ บัญชีเงินสดนั่นเพื่อน อ่าอันนี้เรากดฟึบไปเลยนะครับผมอันอันนี้ไม่ต้องกดเรากดเสร็จสิ้นฟึบ ได้รับการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนั่นเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวผม นะฮะก็รอสักครู่นะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆทีนี้ อ่าเราก็ทำการสมัครเราก็รอ หนึ่งถึงสาม วันนะครับต่อ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้รับอีเมลเข้ามานะครับผมบอกว่าบัญชีของคุณผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องรอถึง หนึ่งถึงสาม วันนะครับ รอแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการเปิดกระเป๋า wallet ของเรานะครับ ที่เราสมัครสมาชิกไปนะครับ เพื่อเราจะรับเงินกดตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างรหัสผ่านนั้นเพื่อน อ่าเราก็จะใส่รหัสผ่านในการเข้าระบบนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ในส่วนตัวนี้สักครู่นะครับพอใส่เสร็จนะครับ ผมรหัสเข้าแอปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสเทรดหกตัวนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขอสร้างเลยนะกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสลับนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาอ่าหน้าต่างนี้นะครับ ไปเปลี่ยน นะครับ หรือไม่งั้นเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ สามารถทัก ไลน์มาหาผมได้นะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันอ่านว่าอะไรนะเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองแปลก่อนนะครับ ผมจะใช้ Google Translate แปลนะครับ ผมว่ามันเป็นอะไรนะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆในข้อที่หนึ่งนะครับ มันบอกว่าชื่อ เพื่อนในวัยเด็กที่ดีนะครับ ของคุณชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สอง ตอนอยู่ชั้นป สาม คุณอาศัยอยู่ถนนสายไหนนะครับ แล้วก็ข้อที่สาม ตอนป หก คุณอยู่โรงเรียนอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปแล้วแล้วก็แคปรูปไว้ก็ได้นะครับ หรือจดไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาหน้าต่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการรับเงินนะครับนี่ฮะขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดนะครับ เขาบอกว่าฝากเงินเท่าไหร่นะครับ อ่าฝากเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพื่อรับเงินนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะเพื่อนๆนะนะฮะนี่นี่เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยใช่ปะอ่าไม่ได้นะครับผมนี่ฮะเขาจะบอกว่าฝากเงินเท่าไหร่นะครับ รับเงินรางวัลสุดพิเศษนะครับ ฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หรือสำหรับใครไม่มีทุนนะครับ ทักไลน์เข้ามาหาผมนะฮะอ่าทักไลน์เข้ามาหาผมนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่าพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ทำการแคปรูปหน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าเพื่อนสมัครกับผมหรือเปล่านะครับ ถ้าสมัครกับผมก็จะได้รับไปเลยนะครับ ยี่สิบ บาทนะเพื่อนอ่าเราทำการกดที่ตรงด้านล่างนะครับสำหรับใครมีทุนนะครับ สามารถฝากไปได้เลยนะครับ ยี่สิบ บาทเองนะครับ เนี่ยเราก็พิมพ์ไปเลย ยี่สิบ บาทนะครับ คือตัวนี้เป็นแอปปลอดภัยนะเพื่อนๆนะอ่าไม่ต้องกลัวนะครับผมเนี่ยยี่สิบ บาทเนี่ยเราก็ทำการสแกน คิว อาร์ code เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสแกนเลยนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆผมก็ทำการฝากเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน ยี่สิบ บาทนะครับแล้วเราก็ทำการกดย้อนกลับเลยนะเพื่อนๆนะครับ เราทำการสแกนเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับไปเลย นะครับผม นี่เห็นไหมฮะยอดเงินเราจะเป็นที่ตรงนี้นะเพื่อนนี่ฮะ นี่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกิจกรรมดูนะครับ ว่าเจ้าเงินตัวนี้มันไปอยู่ตรงไหนนะเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคเพื่อนๆนี่ฮะนี่นี่พอเราฝากเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเข้าตรงไหนนะครับนะฮะเขาจะบอกว่าคุณได้ฝากเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแชร์กิจกรรมนะครับรับสี่ร้อยบาทนะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะเราก็มันจะบอกว่าฝากเงินตอนนี้อ๋อนะครับนี่เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเป็นกิจกรรมรับเงินฟรีๆเลยนะครับนี่ครับขอแสดงยินดีด้วยนะครับคุณได้รับโบนัสนะฮะนี่ ผมก็ได้รับโบนัสฟรีๆเลยนะเพื่อนนะฮะนี่ตัวนี้ นะฮะ นี่เพื่อนๆ ก็สำหรับครั้งต่อไปนะครับ เราก็ไปแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อีกสามคนนะครับ เราจะได้รับ สองพัน บาทง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ไปแนะนำเพื่อนอีกสามคนนะเพื่อนก็คือเจ้าตัวนี้ทำฟรีนะฮะ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอ่ะลงทุนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าลงทุนไม่กี่บาทนะครับ แค่ยี่สิบบาทนะครับ สามารถใช้เงินของผมก็ได้ นะครับ หรือไม่งั้นเราก็เข้าไปกดถอนเงินได้เลยนะเพื่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูถอนเงินจะถอนได้ไหมนะฮะ ฟึบ ถอนเงินเดี๋ยวผมจะลองถอนดูนะครับ ว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับ ผมเจ้าเงินตรงนี้นะเพื่อนๆนะ อ๋อพอเราฝากเข้าไปเสร็จนะครับ เราสามารถถอนเงินได้นะเพื่อนถอนที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่าฝากถอนนะครับเนี่ยเราไปเอากิจกรรมนั้นเพื่อนนะอ่านะฮะแล้วเราก็กดเข้ามาที่ถอนเงินเลยนะครับฟึบถอนเงิน นะฮะ ฟึบ ถอนเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ผูกบัญชีธนาคารนะครับแล้วเราก็ทำการถอนเงินได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับเจ้ากิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะครับนี่ฮะรับเงินสูงสุด สามหมื่น บาทแบบง่ายๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดถูกใจถ้าใครไม่ได้ติดตามก็กดฝากติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับแอดไลน์เข้ามาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทำอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับใครไม่มีทุนนะครับสามารถ รับเงินไปจากผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำการฝากฝากให้เลยนะครับผมจำนวนยี่สิบบาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่สวัสดีครับเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ